หนึ่ง เดินลูกเดินเดินหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดโอ้เดินได้แล้ว เดินได้แล้ว เดินได้แล้วฮะ เดินได้แล้วเอา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาสิ อึ๊บเอ้า อ้าว เย่หนึ่งสองสาม สี่ห้า จ้า จ้าระวังตัวหน่อยจ้าติงดา จ้าอู้อู้ โอ้โอ้ อู้ อู้ เดินได้แล้ว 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 เชิญจ้า เชิญจ้าหนึ่ง หนึ่ง ไม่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 ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เอาอย่างนั้นสิ ไม่เอาโอ้โห เดี๋ยวพ่อให้ดูเดี๋ยวพ่อให้ดูเดี๋ยวพ่อให้ดูนะเดี๋ยวพ่อให้ดูนะ เดี๋ยวพ่อให้ดูนะ เดี๋ยวพ่อให้ดูนะตรงๆนะคะตรงๆเอาหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะเก่งมากจ้ะเก่งมาก จุ้ย ฮ่า ฮะให้ดูเหรอโอเค